สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แดดดีนะคะป้าออกมาเดินนะคะป้าก็มาเจอตรงนี้นะคะ CBC สถาบันแห่งการเงินนะคะ เป็นธนาคารนะคะ ธนาคารของภาคเหนือนะคะ เจ้าของเป็นภาคเหนือนะคะ เป็นจะเป็นฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งเขาเรียกว่าไม่ไม่ใช่ฝั่งบาโลนีนะคะ เจ้าของเขาก็จะใช้ภาษาดัตช์นะคะ นี่เลย ใหญ่ค่ะ สี่ห้าชั้นนะคะ หกชั้น ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ เกือบถึงอพาร์ตเมนต์ตรงนู้นนะคะ ใหญ่มากเดี๋ยวป้าพาเดินแล้วก็ป้าเริ่มต้นตรงนี้นะคะ นี่เลย ตรงนี้เป็นวงเวียนนะคะ วงเวียนกษัตริย์ รัชกาลที่หนึ่งนะคะ ก็จะเห็นเรืออีกแล้ว ช่วยไม่ได้นะคะ อยู่ริมคลอง แล้ววันนี้ก็แดดงามทุกคน มันก็จะมีเรือเยอะๆนะคะ แต่ป้าก็อยากจะให้ดูสถาบันการเงินเนาะว่าที่นี่เขามีหลาย หลายนะคะ หลายแบงค์นะคะ อย่างของป้าเนี่ยเขาเรียกว่า Bpost นะคะ ของป้ามันก็จะอยู่ตรงใกล้ๆเชิงติน ตินดอยนะคะ ติน ตินซิตาเดนนะคะ แต่ตรงนี้เขาบอกว่าเจ้าของเป็นคนภาคเหนือนะคะ ก็คือคนฟาร์มองประมาณนั้นนะคะ ภาษาที่ใช้ก็จะเป็นภาษาดัตช์นะคะ อย่างที่บอกอะว่าที่นี่เขามีแบ่งเป็นเขตนะคะ แบ่งเป็นเขต ของเรานี่เขตบารุณีก็จะใช้ภาษาฝรั่งเศสนะคะ นี่เลยสถาบันการเงินนะคะ แต่ที่หน้าสถานีรถไฟนะคะ ก็เป็นสำนักงานเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นอีกอีกบริษัทหนึ่งเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะคะ นี่เลย ช่วงนี้ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว แต่มันแดดสวยค่ะ ไปพาออกมาเดินเนาะ แดดสวยมากค่ะ ท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าก็จะงามอย่างนี้ เลยค่ะ ขออภัยนะคะ ถ้ากล้องมันป้าจับเนี่ยค่ะ แท็บเล็ตนะคะ ป้าจะพาไปชมว่า ความใหญ่ของเขานะคะ เขาดีไซน์สวยทุกคน หลายชั้นด้วยอ่ะ อย่างนี้ต้องมีใต้ดินอีกนะคะ ต้องมีใต้ดินอีกนะคะ เขาทรงเอียงอะค่ะ ทรงเอียงเหมือนกับอาคารที่เนเธอร์แลนด์นะคะ เหมือนกับ พื้นที่เขาจะไม่เสมอกันน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าพามาชมนะคะ ว่าเอียงกระเทเล่ เขาเขาทำเหมือนกับทรงเรือหรือไงนี่แหละค่ะ เดี๋ยวนะคะป้าให้ดู อืม ป้า ดูคนมา คนมา นี่นะคะ นี่ทุกคน มันเอียงค่ะทุกคนมันเอียง นะคะ เหมือนกับเรือค่ะ นะคะเขาเขาดีไซน์แปลกสวยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะเดินไปนิดนึงเพราะลูกเดินมา อ๋อเพราะลูกเขาพักอยู่ในเรือป้าก็อยากให้ดูต้นไม้อยากให้ดูวิวนะคะ เนี่ยให้ดูเรือด้วยไหนๆก็มาแล้วนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าพาไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวป้าพาไปดูว่า มันเป็นคล้ายเรือทุกคนนะคะเดี๋ยวนะคะ มาชู สองพ่อลูกนะคะ เรือทำไมดังจังเนาะ เรือดัง นี่นะคะ ตรงนั้นไปตัดค่ะทุกคนแต่ตรงนี้มันมันแปลกทุกคนดูนะ นะเขาจะเขาจะเฉออก ฐานเขาอะนะคะ นะคะ เนาะอาคารเขา แบงค์ ค่ะ นี่ขนาดป้า เพิ่งจะเลยมาป้ายังชื่อย่อลืมแล้วเนี่ยทุกคนดูสิ ค่ะ วันนี้วันป้าสวยนะคะ คนดูนะ คนดู ใหญ่มากนะคะสถาบันการเงินนะคะ สถาบันการเงิน เรือค่ะเรือ อย่างเงี้ยอยู่ตรงเนี้ยป้า ขอโทษนะคะ ขอโทษ ถ้ามันสั่นนะคะ ถ้าภาพสั่น ป้าจะให้ดูเรือตรงนี้มันน่ารักดี เป็นเรือที่อยู่อาศัยนะคะ ตรงนี้ไม่ได้เป็นร้านค้า ไม่ได้เป็นภัตตาคาร ไม่ได้รับคนนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยนะคะ นี่เลยนะคะ ชื่อเรือนะคะ สปาติ เวนโต ยาวเบื้อยไปถึงตรงนู้นเลย นะ ชื่อเรือ ชื่อเรืออะไรเอ่ย <laughs> มีเรือวิ่งด้วยนะคะ วิ่งทั้งวัน อาราบอดะ อาราบดัด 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 ริมน้ำนะคะ ซ้ายมือจะเป็นสถาบันการเงินนะคะ ใครอย่าเพิ่งมาทำร้ายป้าเด้อ ตรงนี้มันก็เปลี่ยวเหมือนกันนะคะ ดูเรือเนาะ นะ ตรงไปตรงนู้นก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะทุกคน อพาร์ตเมนต์ที่ราคาแพงนะคะ สร้างใหม่ นะคะ แต่ว่าป้าไปไลฟ์สดแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณนะคะ ก็จอดนานเลยนะคะตรงนี้ จะหลบไม่ใช่ มูชู ครอบครัวเขา ตรงนู้นเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ แล้วก็เป็นร้านอาหารนะคะ นี่เลย นะ เรือเริ่มต้นตรงนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ให้กำลังใจป้าแมวนะคะ คนที่เขากดเข้ามานะคะ วัวบัน <laughs> สรุปตรงนี้เป็นสถาบันการเงินนะคะ หรือว่าแบงค์นั่นเอง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ